กันสิยิ้มกันยิ้มกันเอา <laughs> โอเคลูกไป
เขาอยากดม
วันนี้จะวุ่นวายกว่าเมื่อวานเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน นี่คือน้องสาวผม พ่อไลฟ์ นี่คือเมียผม นี่คือหลานๆและลูก
มันดูกระล็อกกระแลกจัง
นี่คือ คุณปู่
เร็ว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 
นี่คือน้องผม
วางอย่างนั้นดีกว่าพี่บัว อันนั้นมันดูกระล็อกกระแลก
อ่ะไม่มีใครอยู่ในนี้แล้ว ไอวาไม่จอยอ่ะแล้วทีพีไปไหนหมดอ่ะ แหม มันบ้านเธอเปล่าอ่ะ อัญญาวันนี้อัญญาไม่ค่อยสบาย ติดเป็นคนสุดท้ายของบ้าน
การเป็นหวัดเป็นเรื่องธรรมชาติ
เฮ้ยเอาน้องพีกลับมานี่น้องพีต้องมารดน้ำคุณย่าแล้ว
โอเค ไปเลยไหมโจ
น้องพี่อยู่ไหนอ่ะ
น้องพี่ไปดูเต่ากับ
น่าจะไปกับไปกับอาตั้มเมื่อกี้ก็ว่าสวัสดีกันอย่างดุดกอดแค่ก่อน
ทุกคนตอนนี้คือ Star Party อยู่นะครับ ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
นี่มันเปิดยังไงกับ อย่าเพิ่งนะลูกเดี๋ยวบอก ไปตามพี่ตั้ม ตามใครสิ เอายังอ่ะจองร้านไว้6 โมงเนี่ย
เอาแย่เอาแล้วอ้าวชวน ปู่ย่ามานั่งเร็ว นี่ไง ไม่ใช่วายุวัตตะไม่ได้นั่งนี้ อ่ะมาแล้วคนนี้ อุ้ย
เดี๋ยวเราต้องรดน้ำให้คุณปู่คุณย่าน้องพีวางก่อนลูก
อ่ะ นาทีครึ่งแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับ ก็ส่งดาวให้เราได้
ใครจะถือกล้องให้
ไม่ต้องหนีเลย ให้ใส่น้ำถือ
มาแล้วพวงมาลัย พวงมาลัยติดทองทองจริงนะนี้
ทองจริงอุ้ย
ช่วงนี้ราคาแพงด้วย
ถ่ายรูป
อยากส่งดาวให้เราส่งได้นะครับ ตอนนี้ยอดอยู่ที่200
พวงมาลัยให้คุณปู่คุณย่าก่อน
น้องพีได้
น้องพีลงมาเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก่อน
พี่จอยอยู่ไหน
มาโบมา
พี่จอยอยู่ไหนพี่จอย
อะไรอ่ะเปล่าใส่น้ำถ่ายรูป
เธอถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันจะ เธอก็ถ่ายของเธอสิเอามาสิ
มาเร็ว
พี่คะพี่ที
ไอ้วายอยู่ข้างหลัง
พีมา
พี บ้านนี้มันโอ้มันต้องไกลๆว่ะ โทษนะคะทุกคนขอโทษนะคะทุกคนมันต้อง
มาอุ้ยดาว
โอ้ยโอ้ยปาร์ตี้ปาร์ตี้ทุกคน ส่งมาส่งมาส่งมาเฮ้ยนิ้วนิ้ว
แม่นิ้วนิ้ว ตัวเองสตาร์ปาร์ตี้สตาร์ปาร์ตี้ มีเปล่าวะ ยีราฟอ่ะ อ๋อเอ็งซัมซุงอีก
ใช้ได้ส่งได้
ทุกคนสตาร์ปาร์ตี้มานะ เร็วเร็ว
ตกใจตกใจว่ะตกใจ
ให้ตกใจมามีพูดดังใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่ใช่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สตาร์ปาร์ตี้เราต้องมาแล้วนะคะ เอาให้สำเร็จนะคะสตาร์ปาร์ตี้เรานะ
พิธีมา
พี่ทีมาช่วยกันจับพวงมาลัยก่อน
ฉันนั่งนี้เดี๋ยวฉันนั่งนี้
วางก่อนเฮ้ยใครเอาของออกจากมือเด็กทีสิ
เดี๋ยวก่อน
พี่ทีมารดน้ำ
เดี๋ยวไปเติมน้ำให้เดี๋ยวไปเติมน้ำให้ เข้าโบเอาเลย ให้หมดเลยถ่ายไปก่อนถ่ายไปเรื่อยๆ เขาไปเลือกเอง เราตั้งพอได้หมดก็ทำเป็นแบบ
ไม่งั้นไม่ได้ไปกับพ่อนะ
เดี๋ยวทุกคน ทุกคนมาช่วยสตาร์ปาร์ตี้อีก17 วิ ไม่ได้แน่ๆเลย
ขอเดินหน่อยนะ
ได้เลยฮะ
มาลา
8 วิ 7 วิ ไม่ทัน ไม่น่าทัน
น้ำหน่อย มาช่วยกันนะ
โอ้ยอย่าโดนทองสิบีมเป็นรถเลยโดนทองอ่ะ ทองมันก็ละลายหายไปหมด
ย่ามีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
พิธีมาก่อนพิธีมาก่อนไม่เป็นไรลูก
อัญญาอัญญา อ่ะ ลงทุนอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยเอาเงินลูกไปลงทุนก็ขอให้หุ้นขึ้น
พี่โยมานี่ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ดีกลับมาที่โลก
พี่โยครับ พี่โย มาหาป้าซีก่อน พี่โยลงมานี่ก่อน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปแม่
ไอ้ที่ต้องพูดดังๆก็พูดซะเบาใช่
ไอที่ประจานนะ
ไอ้ความสุขภาพดีๆคือเบา
อ๋อใช่ค่ะอัญญาวันนี้ตัวร้อนค่ะ
มุมบ้านก็แคบแคบนะลูก
ทุจ้าก่อนทุจ้า
พยายาม
โอเค
เก่งมากเลย ให้พร เอากระดาษ
ผ้ากระดาษลูก
อยู่กับพี่ฟ้าก็ได้
ใช่ คนส่งดาวน่าจะไปเที่ยวสงกรานต์กัน
จ้า
โอเคพอแล้วแค่นี้ก็เก่งแล้ว
ฉันอยากให้ดู นี่พวงมาลัยของมามี
ขอให้ชีวิตดำเนินราบรื่นเป็นปกติไป อะไรนะ จนชั่วชีวิตอ่ะ แม่ชอบความมีปกติมาก โอเคจ้ะ
ไม่เอาหวือหวาเหรอแบบรวยหวือหวา
โอ้ โอเคก็เทเป็นก็เทเป็น
อ่ะตามนะ
อาโบอาโบ
ทำดีอาหมวย
คนดูเขาบอกว่าคนส่งดาวไปเที่ยว
ไม่เป็นไร
พี่น้องพี่หนูยังไม่ได้
เธอมาถ่ายหมอโบ๊ทด้วยเร็ว
วาตาลงมาสิวาตาไม่เอาวาตาลงมาลูก วาตา ยังไม่ถึงคิวเรารอแป๊บนึง
ท่านขุน
ที่รักถ้าเผื่อเธอจะแบบว่า <laughs> เธอก็ไม่ต้องติดก็ได้ทั้งนั้นนะ เอาพรเจิม
อ๋อ
บีมด้วยดิบีม
เรียนมาเรียน
บีมเจิมเจิมหน่อย
แต่งงานใหม่เลย
เจิม
เฮ้ยพี่ทีกับน้องพีมาเจิมหน่อยเร็วเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอเครวยแล้วเว้ยรวยแบบไม่ต้องทำงานเลย
ไปอัญญาไปเจิมด้วย เอาออกไหม เอาออกไหม
ขอ
ไปเจิม
ให้ความสุขความเจริญรุ่งเรืองชีวิตเป็นปกติสุขตลอดไปนะลูก
ไปเจิมไป ไม่ต้องมาเล่นนะพอเดี๋ยวเข้าปาก
ไม่เล่นมาไม่เล่นมารับพรอีกทีไม่เล่น
ไม่ให้แล้ว
ไม่เล่น มาเร็ว
ไปเลยไปทางนู้น
ไม่เล่น
มารับพรก่อน
รับพรคุณปู่คุณย่า โอ้โหของติดเลย
อัญญา เฮ้ย อัญญา
ขอบคุณครับ ไหนพ่อพีไปไหนพ่อพี ขอบคุณครับ
ว่าพ่อมาแล้วนะ
พ่อมาแล้ว
อัญญา
โอเคได้ขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ
เดียน่าร้องอยู่ปะ
อัญญามานี่มาหาพ่อมาเอาเก้าอี้ออกไปดีกว่าพี่ปุ๊
เดี๋ยว
ไป
หืม
ไม่ต้องแล้วป้าปุ๊กนั่งเอง
เอาสองอันเลยเหรอ
เออ อ้าวอัญญาไม่ต้องแล้ว เต็มแล้วไม่ได้แล้วหมดบอกแหละไม่มีแล้วไม่มี
ไปเล่นน้ำมาไงแล้วมันก็ติดจากสวนน้ำ
อันนี้
ใช
แล้วพี่กับพี่เหมือนกันปะ
่แต่ยังไงก็ ไปเด็กไปเล่นสวนน้ำก็เป็นอย่างเงี้ยหมด
แล้วก็หักแล้วก็เป็นน้องพี
ไอวา
วนกลับมา เด็กเยอะอย่างนี้นะ
อะไรนะ ซื้อ โอ้ยไม่เอาหรอกบ้านเรามีหลายอันแล้วลูก
เล็บเป็นคนเยอะๆอย่าเพิ่งไป
เอามารับพรก่อนเจนี่
เดี๋ยวมันมีซื้อนี้ให้
มารับพร
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเจอ
เติมให้หน่อยนึงนะ เติมให้หน่อยเดี๋ยวดิไม่
ที่บ้านก็มีอย่างนั้น
ที่บ้านมีไหมบ้านมีไหม
มี
เดี๋ยวไปดูสูบเลยนะ
เล่นน้ำเลย
พรุ่งนี้เล่นน้ำ
ไหวเหรอจินเน่ ครับ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน อ้าวเป็นไรอ่ะเดี๋ยวหน้าเป็นไรอ่ะ อ่ะบัวแล้วเหรอบัวแล้วเหรอ
เอาซูมไปที่ดอกไม้อีกที อันนี้มันดอกไม้แบบ ดอกไม้จริงป่ะ
ไม่รู้ วายุอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้บูชาพระ
วายุ มานี่ มานี่เร็ว มานั่งนี่ด้วยนั่งนี่
Your turn, yes.
อะไรเนี่ย
ไป
แล้วไปเที่ยวไหนมามั่ง
ปีหน้าต้องไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
อะไร
ต่างประเทศ
ไม่ต้องหรอกต้นเดือนหน้าเนี่ย
ต้นเดือนหน้าไปในประเทศก่อน
เดี๋ยวไปคุยกันเลยว่าจะไปเที่ยวไหน
ทองนี่พูดอยู่ทุกวันพูดแบบเหมือน มีทองก็ประมาณ1 ตันเลย วันนี้ทองไป40,000แล้วนะขอให้มันไป50,000
มีแค่เท่าพี่เพชรจ้า
หนูเพิ่งดูคลิปนั้นเหมือนกัน
อ่า มาชวนเล่นมาชวนพี่เล่นชวนเจเจเล่น เออ เออมาเล่นกับพี่ไง
พี่ชี
เจ๊เอ๋ ไอเอ๋
วันมิน
เดี๋ยวหน้าดูกลัวนะ
ตื่นด้วย ตื่นนะอารมณ์แปรปรวน ดูเดือนหน้า ไอวาอารมณ์ดีนะเนี่ย ไอวาอารมณ์ดี ระวังระวัง
อันนี้มาลูก
หนูจะเรียนเก่งด้วย หนูจะเรียนเก่งเลย
โอ้แปะเหรอแปะทองเหรอ
พี่ก็เรียนเก่งเลยนะ
คนนี้มาไหว้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นที่รักที่ลูกนะ ไม่เอาไม่เป็นไร
<laughs>
ปัดออกปัดออกปัดออก
โอเค
ไปกินข้าวกันเถอะ
แม่เก็บก่อน มา ออยเก็บก่อนออยเก็บไปให้แม่
ถ่ายรูปรวมทีนึงแล้วไปละ
เฮ้ยมารวมเลย มา แตกกันไปนี่นะแม่จ๋า
อะไรเนี่ย
แม่ของหนู
โอ้แม่ลูกเยอะมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
สุขภาพแข็งแรงอย่าเป็นเหมือนพวกหนูนะ
ไม่ไหวก็ฝูงนะไม่ไหวฝูงอีกคอกนึง
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับหนูไปนานๆนะแม่ พ่อกับแม่
แม่น่าจะอยู่นาน
สุขภาพแข็งแรงกว่าหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูซีไปช่วยไปดูหน่อยเดี๋ยวเขาล้มเดี๋ยวเขาล้ม
ตัวบางเฉียบ
ไงเป็นหวัด
ฟ้าเข้าไปเลย
ใช่น้ำอุ่นเหรอ เจ็บปะ
ไปไหนลูกไป
มีความสุขความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนนะ
ค่ะ
ต้องพาอีกนะ เดี๋ยวเอาวางนี่มาเดี๋ยวไปไหว้พระ เดี๋ยวเอาอันนี้ไหว้พระ เดี๋ยวเก็บพวงมาลัยให้แม่นะ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปไหว้
อ๋อมือ ป่าไปกินข้าวกันดีกว่า โอเคทุกคนเราจะถ่ายรูปรวมไหม
ถ่ายซิ
มา ตรงนี้แหละ
ถ่ายตรงไหนเอาตรงนี้ออกไป เรื่องก็จะเอาก็ได้เนี่ยสวยดี
ว่าแม่กับพ่อนั่งเนาะ
ใช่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  ทุกคน
เอามา
ไปเลยปะ
ถ่ายรูป
มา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 
พ่อถืออันนึงพ่อถืออันนึงอันนี้ออกไปเลย
นู่นนู่น
ไม่เป็นไรเพราะว่า
นี่อะไรไข่ไดโนเสาร์
เอาไปถ่ายรูปกันมีคนบอกว่าขอรับพรจากปู่ปู่ย่าย่า มามามาอุ้มมา อ่ะ
ถ่ายไงครบเฟรมอ่ะ
ให้ไก่
อ้าว เอาถ่ายเลย
เข้าค่ะเข้าค่ะ
ไปยกนี่ไปยก
เดี๋ยวก่อนนะ
หมุน
นั่งลงนั่งลง
น้ำโบ
อ้อยอ้อยหันมาอ้อยนั่งแล้ว
กล้องไหนกล้องไหน
อ้อยนั่งเลยนะ
มา
สวัสดีค่ะ
เย้
หลายกล้องเหลือเกิน
แม่ลูก
แต่ละคน
ไปแล้วลูกเดียน่าไปแล้วลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมา เจอกันปิดไลฟ์เลย